แม่ ผู้รักษาประตู ยังรับได้ดีครับสำหรับ ว่าอย่างแม่ตามน้ำมึง ลูกนี้ครับ ติดทางด้าน หวดมา ติดสุริยาว่ายังไง สุริยาไปไหมเพื่อน หมายเลข27โยนมายาวสุริยาไปสุริยาแม่ สุริยา ว่ายังไง แม่1-0ครับ 3-0ครับ1-3ครับ
PDD STEEL พบกับคลีนิคช่างตั๊วนะครับ มาชมกันครับ จับบอลได้จ่ายมาที่ด้านข้าง ดูแล้วโล่งๆจะซัดเลยหรือเปล่าซัดเลยว่ามีเพื่อนตรงนั้นเข้าไปเลยครับ4-1ครับ PDD STEEL นำคลีนิคช่างตั๊ว มองหาเพื่อน โยกแล้วยิงเลยอ้าวโอ้โหของคลีนิคช่างตั๊ว มองหาเพื่อนตามช่องเน้นๆแม่นด้วยแล้ว ประตูออกมาปัดไปก่อนได้แล้วก็ ทำเกมมาใหม่ตั้งป้อมอยู่หน้าประตูเซต cut back มาและมอง ยังไม่ยิงซัดเต็มข้อโอ้โหออกไปไหนก็ไม่รู้นะครับลูกนี้ ซัดเลยแต่เข้าทางตรงนี้ ดูว่าจะเคลียร์อย่างไร PD Steel เคลียร์มาสตีล มาตรงกลางของ PDD STEEL ตามช่องแล้วให้สั้นๆแล้วเหลี่ยมตรงนี้โอ้โหนิดเดียว ไป 1-2 แล้วซัดเลยโอ้โหเบอร์ 45 คณินไหลเสา2แล้วเต็มข้อ ปัดออกมาได้ยังไงครับจังหวะนี้ ทำเกมแล้วโยนเลยโยนโด่งๆแบบนี้โอ้โหประตูปัดออกก่อนแล้วครับ มาต่อครับคลินิกช่างตั๊วโยนใส่ๆเอาลงโอ้โหไม่เต็มข้อ ไหลมาด้านขวา มาถึงคณิน ใส่เลยอ้าวมีลูกตัวหลอกโอ้โหแต่ดีที่มันตรงประตูครับ ต้องขออภัยแฟนเพจมาต่อครับ พีดีซีซัดโง่ยังโด่งยังเอ็มขึ้นมาใหม่ ไหลตามช่องตรงนี้แล้วให้เพื่อนได้ด้วยโอ้แต่สุดเหยียดครับ ดูโยกแล้วมีเพื่อนเติมลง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 แถวสองยังโด่งอีก บอลทุ่มของวิรพล โยน มาเอาแม่นด้วยแล้วลงๆตรงนี้โอ้โห ลูกที่5ยังไม่มาสักทีครับ หาตำแหน่งว่างๆไปที่ริมเส้น แล้ว โยนเลย โดนเช็ดซะก่อนแล้วครับโดนมองแล้วน่าจะโยนเลยลูกนี้อ้าวประตูจับกระชอกแบบนี้ลงๆเอากระดกตรงนี้ จนการโอ้โห ลูกที่2ก็ยังไม่มาเหมือนกันครับคลินิกช่างตั๊ว ดูจังหวะของวีรพลโอ้โหไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ก็หมดเวลาการแข่งขันครับ PDD STEEL ชนะคลินิกช่างตั๊วไป4-1ครับ